โอ้สวัสดีครับผมโบ๊ทนะครับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไร Farm Frenzy ภาค Ice Age นะ เดี๋ยวรอก่อน ปิ้งน่ะมียูทผมมาแล้วโบ๊ทโอเค โหลดนานมากเลยนะครับ เร็วเร็วเร็วสิเร็ว โอ้ยเร็วสิ โอ้ โอ้ เร็วเร็ว เร็ว โอ้ย เหนื่อย ว้าว เล่นถึงล่างเลยนี่ ไปซื้อ อะไรตังค์เนี่ย300โอ้ยขายไป100เดียวมาไปเล่นใหม่ เล่นทักด่านเก่าก่อน โอ้ โอ้อ่านไม่ออกหรอก <laughs> ฟิว อ่ะเอ้า แมว หิวก็กินกันนะลูกนะ ใครลูกวะไอ้เหี้ยอ้าวเฮ้ย เฮ้ย น่าเบื่อ แบบกินไม่ขอบคุณเลยนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ เฮ้ย ลูกพ่อ ขายแม่งเลย ไปซื้อลูกดีกว่า หายไปอย่างเยอะเลยลูกฉันว้าตังค์เหลือบาทเดียว ตึงตึง ตึง เยอะชะมัดเลย ซื้อลูกมา ตึงออกมาแล้ว ปิ๊งปิ๊งแวบ เราไปทำอันนี้ก่อน ไอ้เฮียนี่มันอะไรอ่ะ อ๋อจะได้เค้ก1อันถ้าใช้ ไอ้ครีมกับไข่ แต่ภารกิจเราคือให้ได้ทั้ง3อันนี้ อ๋อทั้ง10อันแล้วก็ได้เงินอีก500โอ้ตายเลยกู มีมาแล้วมีมาแล้ว2ตัวเลยเฮ้ยเฮ้ย อี อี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  ปิ้ง อีอี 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 หมีตัวเท่าไหร่อ่ะ160เดี๋ยว160อ๋อหมีตัวละ80ได้หนึ่งแล้วอ่ะไอ้ยะ มีปีบ ปีบ อ๋อกินไปลูกกินให้อิ่มอย่าตายนะลูก ปิ้ง ปิ้ง Fishing well อ๋อตกปลา เก็บไข่ อาหารหมดแล้ว เวลาจะให้อาหารก็คลิกซ้ายนะครับ เก็บอะไรคลิกซ้ายหมดเลย คลิกขวาก็ไม่มีอะไร สั่งของเฮลิคอปเตอร์ อะไรวะ หมีมาอีกแล้วโอ้ยนี่ต้องใช้แป้งกับไอ้พิซซ่า อ่ะอ่ะอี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 อยู่ โอ้ยโอ้ย อีอี เฮ้ยอันนี้นะ เร็วเร็วเร็ว ไอ้350 บาทเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนีตัง ตังยังอยู่ หายไปแล้ว อุ้ย โอเคตัง500เก็บได้แล้ว เพราะฉะนั้นซื้อลูกเยอะๆเลย มาเยอะ ไอ้เหี้ย เออพอดีเลย โอ้เกือบไปเนอะ เลยจะผ่านเอา สาวกคาราโอเกะ โถ่เอ้ย มาแล้ว ซื้อหมีเอ้ยเอาหมีออกพูดผิด หกอยู่เลยอ่ะ โห ไข่เต็มเลยอ่ะ ไอ้ยะ อีอี อีอีมาอีก หมีจ้า ได้ยินไหมล่ะเสียงใคร เสียงพ่อมึงอะ อ้อ แปว อีอี อี อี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  โอ้ยของเต็มเพราะไอ้หมีบ้า โอ้ กว่าจะ